เจริญพรอาตมาพระแฮสวรรค์ บัณฑิตโต เป็นพระประเทศลาวจากวัดพระธาตุสุวรรณผ้าคำ เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว ประเทศสปป.ลาว ซึ่งตัวพระธาตุพระคำแห่งนี้มีอายุได้ 990 ปี อายุยืนนานที่สุดในจังหวัดแขวงบ่อแก้ว ผ้าคำก็คือเป็นผ้าที่เป็นทองคำ ตอนนี้ทางวัดก็ได้มีโครงการอยากจะทำห้องสมุดธรรมวิจัย ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร แล้วก็ญาติโยมผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการศึกษาพุทธศาสนา เพราะว่าในจังหวัดบ่อแก้วหรือว่าในแขวงบ่อแก้วแห่งนี้ไม่มีห้องสมุด ก็ไม่มีสื่อการเรียนการสอนเท่าที่ควร ทางวัดก็เลยระดมหนังสือรวบรวมหนังสือก็จะได้เป็นองค์ความรู้ให้กับพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ชาวบ้าน ตอนนี้เราจะพาไปดูห้องสมุดธรรมวิจัย ซึ่งทางห้องวัดเราก็ได้ใช้อาคารที่พักของพระเณรเราได้มาแปลสภาพเป็นห้องสมุด ก็ได้มีการรวบรวมเอกสารรวบรวมหนังสือ ทั้งที่เป็นภาษาลาวและก็ภาษาต่างประเทศนะครับ นี่คือด้านในอาคารของหอสมุด ซึ่งทางวัดเราได้จัดระบบห้องสมุดออกเป็น9หมวดนะก็มีเริ่มตั้งแต่ความรู้ทั่วไป ประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นในปรัชญาตลอดจนถึงวรรณคดีต่างๆ หนังสือภายในอาคารนี้ส่วนมากจะเป็นภาษาไทย ภาษาลาวยังมีน้อย ก็เนื่องจากว่างานเขียนในลาวยังไม่ค่อยมี ตอนนี้ทางห้องสมุดเราได้จัดโครงการเอาอาสาสมัครให้มาช่วยแปลงานเขียนหนังสือต่างๆ เช่นตอนนี้ก็แปลของมหาตมะคันธีธรรมบท ตลอดจนของอาจารย์หลวงพ่อไพศาล วิสาโล แล้วก็หลวงพ่อคำเขียน ก็หลวงพ่อพรหมคุณาภรณ์หลวงพ่อพุทธทาสก็อนาคตต่อไปเราว่าจะรวบรวมคัมภีร์โบราณที่อยู่ในชนบท ที่ชาวบ้านเขายังไม่ให้การสำคัญหรือว่าไปปะละเลย เนื่องจากว่าหนังสือโบราณนี้เป็นสิ่งมรดกที่สืบทอดมาเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านภูมิปัญญาของประชาชนเฒ่าแก่ก็ได้ขีดเขียนอะไรหลากหลาย แล้วก็ได้อยากจะทำเก็บไว้
ค่ะแล้วตอนนี้ทางวัดต้องการอะไรเพิ่มเติมบ้าง
หนังสือนี้ถ้าอยากจะได้เกี่ยวกับหนังสือวิชาการทางพุทธศาสนา หนังสือเกี่ยวกับความรู้ทั่วไป แล้วก็วรรณกรรม และนิทานสำหรับเด็ก เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ก็อยากจะให้มีการศึกษาเยอะๆนะ ว่าการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญ